เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผมจะไปลุยภารกิจนักจู่โจมนะครับวันนี้จะไปปล้นบ้านนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ผมได้ทำภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกอย่างนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาสั่ง ID ตัวละครนะครับก็มีหลายราคานะครับคุณผู้ชมครับยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับยังรับทำอยู่นะครับคุณผู้ชมหรือว่าจะใช้ตัวละครเดิมของคุณผู้ชมครับที่เชื่อมต่อไอ้คีเฟอร์ไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ราคาก็ทักมาคุยกันได้นะครับหลังไมค์เลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซไว้ให้นะครับคุณผู้ชม โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ทักเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับโอเคคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวก่อนไปรับชมคลิปนี้นะยังไงผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม สำหรับบ้านที่จะไปปล้นวันนี้นะครับก็เป็น player 6147นะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับไปลุยกันเลย มาถึงก็เดินสำรวจก่อนเลยนะครับคุณผู้ชม แต่นี้ผมขอฟาร์มตรงนี้ก่อนนะครับ ดูว่าจะได้อะไรบ้างนะน่าจะได้พวกเมล็ดแหละ นี่ไงมีเมล็ดอยู่5อัน แล้วก็อันนี้ล่ะมีอีกสัก5อันไหมล่ะ ไม่มีครับคุณผู้ชมครับ แค่เราขุด หาของแค่นี้ก็ มีการเสียงดังขึ้นด้วยนะคุณผู้ชมครับ โอเคไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมครับก็สำหรับบ้านหลังนี้ก็เล็กนิดเดียวนะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนของในนี้โอ้โห คุณผู้ชม ของในซากกระบะ อย่างคุ้มเลยคุณผู้ชมครับได้ ATV ล้อ ATV 4 อันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ได้ล้อรถบรรทุก1อันนะครับแต่ผมจะไม่เก็บไปนะคุณผู้ชมครับผมจะเก็บใบเลื่อยไปนะครับ2อัน แค่นั้นพอนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เอาไปไว้แต่งพวกอาวุธได้นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็อันนี้ผมขอดู RC4 ของผมก่อนนะของผมว่าน่าจะมีนะครับในกระเป๋าอันนี้ของผมนะ อยู่ไหนเอ่ยนี่ไงมี12ลูก โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าใครไม่มีในนี้ก็สามารถเตรียมมาได้นะครับแต่ของผมมีอยู่ในนี้ผมไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยเนาะ พวกขวานพวกอะไรพวกนั้นผมก็อยู่ในนั้นหมดแล้วนะครับโอเคซอมบี้มาแล้วครับจัดการซอมบี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยครับผมโอเคต่อไปอันนี้ เอาไป2อัน รวมทั้งหมด40อันนะครับเพราะว่าของเราใช้เยอะอยู่นะคุณผู้ชมครับ ลบไม่ได้ว่ะ ถ้าลบไม่ได้อย่างนี้ต้องเอาไปใส่ที่ซากกระบะ โอเค ต่อไปก็ ทุบเดี๋ยวผมต้องดูของก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาขวานมาเดี๋ยวขอดูของก่อนนะครับ อาวุธ โอเคอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ เลยแล้วหรือเปล่าวะ น่าจะเลยแล้วนะ โอเคอยู่นี่ไงขวานเหล็ก โอเคครับคุณผู้ชมเอากล่องนี้ก่อนเลยนะ โอ้ซอมบี้มาอีกแล้วโอ้ได้การ์ดบังเกอร์ A ด้วยคุณผู้ชมผมเห็นแวบๆนะเมื่อกี้นะโอเคเดี๋ยวจัดการซอมบี้ก่อนนะครับ มาดูของกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ ในนี้นี่ไงการ์ดเพียบเลยนะครับได้ลูกปืนด้วยคุณผู้ชมได้กาวด้วยนะครับ ผมก็จะเอาไปไม่หมดนะก็จะเอาไปประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ได้ถังน้ำมันมา2ถังว่ะ แต่การ์ดอะได้การ์ดนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับไอ้ที่คุ้มกว่านั้นคือล้อ ATV นะ ส่วนกล่องนี้ก็ผมตี2ทีก่อนนะครับ ทีละ2ทีนะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อซอมบี้มานะก็เดี๋ยวผมค่อยตีทีเดียวเลยก็แล้วกันนะครับตีก่อน2ทีนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยว อันนี้พังแล้วเดี๋ยว ขอเอาขวานเหล็กออกมาก่อน โอเคครับ จัดไป2ที1 2โอเค ผมสงสัยในเนี้ยมันคืออะไรอะ ผมอยากรู้นะครับอันนี้ด้วยความอยากรู้เองนะ ขอดูหน่อยนะครับ ในนี้ไม่มีอะไรเลยอะมีวิทยุ จักรเย็บผ้าแล้วก็ ที่แต่งปืนนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนห้องนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ขอดูกันนะครับ มีมอไซค์ที่ยังซ่อมไม่เสร็จด้วยคุณผู้ชมแล้วก็มี เมื่อกี้เห็นแวบๆคือโต๊ะไม้กับโต๊ะหินแค่นั้นเอง ถึงว่าทำไมในนี้ไม่ทำให้มันหนาแน่นนะครับเพราะว่าไม่มีกล่องไม่มีของ ไอ้พวกกล่องของอะไรพวกนี้อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับถึงทำกำแพงเป็นเลเวล3นะครับคุณผู้ชม โอเคอันนี้ก็ทุบไปเลยนะครับโอ้เพียบเลยคุณผู้ชมพวกสกรูนะ มีพวก ทรานซิสเตอร์ด้วย ในนี้ล่ะ ได้ชุดครับมีปืนด้วย1กระบอก แล้วก็มีการ์ดด้วยอ่ะคุณผู้ชมว้าวซอมบี้มาเว้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอจัดการซอมบี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูของใหม่เนาะ เรียบร้อยคุณผู้ชม ปืนหมดแล้ว เดี๋ยวขอทำบั๊กตรงนี้น่าจะได้อยู่นะครับได้เว้ยคุณผู้ชม แล้วก็หาอาวุธ โอเคได้ M16 มาครับ ผมไม่อยากใช้ปืนพกนะ โอเคเดี๋ยวผมทำบั๊กตรงนี้นะครับ ทำได้นะตรงนี้ โชคดีนะครับที่ทำได้ จัดไปครับไม่โดนว่ะไม่โดนอีก ไม่โดนอีกต้องออกไปอีกมันต้องออกเรียบร้อยครับคุณผู้ชม อันนี้หิวน้ำกินไปเลย แล้วก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้ขยะนะครับ อันไหนที่เป็นขยะผมจะมาใส่ไว้ตรงนี้นะ โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ของก็น่าจะมีประมาณนี้ไม่มีอะไรอะแต่บัตรเนี่ยเดี๋ยวผมตัดสินใจก่อนนะครับว่าจะเอาบัตรไปด้วยหรือเปล่าน้ำเอาไปครับ ในนี้คือโอ้โหพวกหินว่ะผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับหิน ในนี้เนี่ยผมอยากได้แร่เอาไปของกินเอาไปนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ ขวานผมจะพังแล้วว่ะเดี๋ยวขวานไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาการ์ดไปด้วยดีกว่าว่ะคุณผู้ชม การ์ดนี้ไปโอเค คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ การมาปล้นบ้านครั้งนี้นะคุณผู้ชมครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงผมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะปั๊มID ตัวละครของคุณผู้ชมหรือว่าจะทำขึ้นมาใหม่ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้นะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผม